ยืนเท้าห่างกันเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายสบายสบาย ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาสบายสบาย ไปทางซ้ายอีกสบายสบาย ไปทางขวาสบายสบาย สังเกตฝ่าเท้าข้างซ้ายไปทางซ้าย ดูน้ำหนักหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สังเกตฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวา ดูน้ำหนักหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สังเกตฝ่าเท้าข้างซ้ายอีกไปทางซ้าย ดูตัวเคลื่อนดูเท้าหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนัก สังเกตฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวา ดูตัวเคลื่อนดูเท้าหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนัก สังเกตเท้าซ้ายก้าวเท้าซ้ายสบายสบาย ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัว เท้าหน้าตึงใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงเคลื่อนตัวสบายสบาย ก้าวเล่นเล่นก้าวสบายสบาย เคลื่อนเล่นเล่นเคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจแล้วก้าว ก้าวเท้าเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าต่อแล้วเคลื่อน เคลื่อนไปสุดหยุดผ่อนคลายเท้าหลังก้าวเท้าใหม่ <coughs> จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อน สังเกตก่อน สังเกต แล้วก้าวเท้า จะทำให้เรารู้ทันในการก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตอีก สังเกตแล้วเคลื่อนกาย เราจะเห็นตัวเคลื่อนเห็นเท้าหนัก จนกระทั่งเท้าหน้าตึง จึง ใส่ใจเท้าหลัง แล้วก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้า ก้าวสบายสบาย เคลื่อนกาย เคลื่อนให้รู้สึกสบายสบาย ใส่ใจ ทุกครั้งที่มีการก้าวเท้าแต่ละก้าวแต่ละก้าว ก้าวเท้าเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าต่อ แล้วจึงค่อยๆเคลื่อน ก้าวให้สบาย ก้าวสบายคือก้าวด้วยไม่มีอาการเกร็ง เกร็งทำให้ลำบาก รู้ได้ยังไงว่าเกร็ง <coughs> สังเกตเท้า นิ้วเท้า นิ้วจะงอขึ้น เส้นเอ็นจะขึ้นนั่นคือเกร็ง ถ้านิ้วเท้าไม่งอขึ้นเส้นเอ็นไม่ขึ้นที่นิ้วเท้านั่นคือไม่เกร็ง เรา ต้อง ปรับไม่ให้เกร็ง เกร็งจะทำให้ปวดเมื่อยสารพัดปวดสารพัดเมื่อยตามมา เคลื่อนสบายๆแล้วหยุดผ่อนคลาย แล้วแค่เหวี่ยงเล่นๆไม่ต้องตั้งใจยกเท้าอาการก้าวก็จะไม่เกร็ง เหวี่ยงเท้าเล่นๆเตะเท้าไปข้างหน้า เราจะได้ไม่ต้องตั้งใจยก ถ้าตั้งใจยกเท้ามันก็เกิดอาการเกร็ง เกร็ง ปวดเมื่อยก็มา ทำให้มีอาการปวด อาการเมื่อย ก้าวเท้าสบายๆเคลื่อนกายสบายๆใส่ใจทุกครั้ง ในการก้าวเท้า ในการเคลื่อนกาย ถ่ายเทน้ำหนัก จะก้าวเท้าเวลาใด ใส่ใจก่อน สังเกตก่อน ก้าวเท้าเสร็จสังเกตอีก สังเกตตรงฝ่าเท้า แล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ก้าวเล่นเล่นก้าวสบายสบาย เคลื่อนเล่นเล่นเคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจให้ชัดเจนสังเกตให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันใส่ใจ ปรับร่างกายให้สบายทุกส่วน สบายตั้งแต่ส่วนคอ สบายส่วนแขน สบายส่วนลำตัว สบายส่วนขา ปรับร่างกายให้ผ่อนคลาย ร่างกายจะได้ไม่เกร็ง เมื่อ ร่างกายไม่เกร็ง ก็จะ เดินสบายสบาย ก้าวสบายสบาย เคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจ ใส่ใจก่อน สังเกตก่อน ตามดูตามรู้ตามสังเกต ตามใส่ใจ มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันใส่ใจอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจแล้วก้าวเท้า ใส่ใจแล้วเคลื่อนกาย ใส่ใจทำให้เรารู้เท่าทัน เรา จะรู้เท่าทันนะ รู้ทันในการก้าวเท้าแต่ละก้าวแต่ละก้าว รู้ทันในการเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนักแต่ละคราวแต่ละคราว รู้ทันได้ด้วยการใส่ใจ ใส่ใจเฝ้าสังเกต สังเกต แล้วก้าวเท้า สังเกตแล้วเคลื่อนกาย ก้าวเท้าเล่นเล่นก้าวเท้าสบายสบาย เคลื่อนกายสบายสบาย ใส่ใจให้ชัดเจนสังเกตให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ให้ชัดเจน มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันใส่ใจอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจบ่อยๆใส่ใจให้ติดต่อกันตลอด ทุกการก้าวเท้าเราใส่ใจตลอด ทุกการเคลื่อนกายมีการใส่ใจอยู่ตลอด เมื่อ มีการใส่ใจ เราจะ รู้เท่าทันนะ เราจะรู้ทัน ในการก้าวเท้าแต่ละก้าว ทุกครั้งทุกครั้งไป เมื่อมีการเคลื่อนกาย เราใส่ใจเราก็รู้ทัน ทำให้เรารู้เท่าทัน รู้เท่าทันเท้าที่ก้าวไป รู้เท่าทันกายที่เคลื่อนอยู่ มองเห็นเท้าก้าวไปมองเห็นกายเคลื่อนอยู่ สังเกต ตามดูตามรู้ ตามใส่ใจ มันระลึกมันรู้สึกอยู่ ตลอดเวลา ใส่ใจตลอดเวลา ปรับร่างกายให้ผ่อนคลายทุกส่วน ปรับร่างกายให้ผ่อนคลาย แบบสบายสบาย ก้าวเล่นเล่น ก้าวสบายสบาย เวลาก้าว ก้าวให้เหมือนก้าวเท้าในชีวิตประจำวัน เราเดินในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่ได้ยกเท้าก้าวนะ เพียงแต่เท้าหลังหย่อนแล้วมีอาการเหวี่ยงเท่านั้นเอง เหวี่ยงโดยไม่ต้องยก ถ้ายกจะผิดธรรมชาติ ไม่เหมือนในชีวิตประจำวัน พอยกมันต้องมีอาการเกร็ง ยกเท้าก้าวทำให้เกิดอาการเกร็ง แค่เท้าหย่อนแล้วเหวี่ยง เท้ามันจะลอยของมันเอง นั่นจะเป็นธรรมชาติ สังเกตตอนเราเดินในชีวิตประจำวันนั่นคือธรรมชาติ การก้าวเท้าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่ได้ยกเท้า พอมาเดินจงกรมเรายกเท้ามันเลยผิดธรรมชาตินะ ผิดธรรมชาติจากที่เราเดินอยู่จริงๆยกเท้าเท้ามันจะต้องลอยเมื่อมันลอยมันเลยวางไม่ได้ มันก็เลยไปเกร็งอยู่ ถ้าเหวี่ยงเท้า เท้าลอยขึ้นเหนือพื้นนิดหนึ่งแล้วมันวางของมันเอง <coughs> ไม่มีอาการยกค้างไว้ ก้าวเล่นเล่นก้าวสบายสบาย เคลื่อนเล่นเล่นเคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจให้ชัดเจน สังเกตให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ให้ชัดเจน มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันใส่ใจอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจแล้วก้าวเท้า ก้าวเท้าเสร็จใส่ใจอีก ใส่ใจแล้วเคลื่อนกาย ปรับการก้าวเท้า ปรับการเคลื่อนกายให้ผ่อนคลาย ปรับเท้าหย่อนหย่อนผ่อนคลายสบายสบาย จากนั้นเหวี่ยงเท้าเล่นเล่น เหวี่ยงเท้า ไปวางไว้ข้างหน้า ใส่ใจฝ่าเท้าต่อ แล้วจึงค่อยเคลื่อนกาย ไปทีละน้อยทีละน้อย การเดินจงกรมนั้น ก้าวเท้าปกติก้าวเท้าไว เคลื่อนกายช้า ก็คือ เหวี่ยงเท้าปั๊บลงพื้นปุ๊บทันที เรียกว่าก้าวเท้าไว เคลื่อนกายไปช้าๆเคลื่อนไปทีละน้อยทีละน้อย ทำไมต้องก้าวเท้าไว ก้าวเท้าช้ามันจะเกิดอาการเกร็ง ก้าวเท้าปกติธรรมดา มันจะไม่เกร็ง ก้าวเท้าไวคือก้าวเท้าปกติธรรมดาเนี่ย ไม่ต้องก้าวเท้ายาวมากเกินไป แขนสองข้าง ต้องมันเปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนท่าจับมือบ่อยๆจับด้านหน้าจับด้านหลัง ปล่อยมือบ้างกอดอกบ้าง เปลี่ยนไป บ่อยๆ เปลี่ยน ครั้งหนึ่งทำให้คลายจากอาการเกร็งครั้งหนึ่ง เปลี่ยนบ่อยๆก็จะทำให้ไม่เกร็ง ทำให้ ไม่รู้สึกเกร็ง อาการเกร็ง ส่วนแขนจะหายไป <coughs> เปลี่ยนท่าจับมือครั้งหนึ่ง ผ่อนคลายส่วนแขนไม่ให้เกร็งครั้งหนึ่ง ขณะเราเดินจิตของเราก็ยังคิดอยู่คิดเรื่อยๆคิดเป็นระยะระยะ เราต้องการที่จะดูให้ทัน ดู ความคิด วิธีจะดูความคิดให้ทัน ขณะดูการก้าวการเคลื่อน เรา เฝ้าสังเกตด้วยว่าจิตมันจะคิดตอนไหน คือเฝ้ามองดูว่าจะคิดเมื่อไหร่ แล้วเฝ้ามองดูอยู่ พอจิตคิดเราเห็นความคิดทันทีนะ เราจะรู้ทันความคิดนั้นทันที เมื่อจิตคิด เป้าหมายของเราก็คือมีสติไว จนทันใจที่คิดแต่ละคราวแต่ละคราว จิตคิดรู้ทันจิต จิตคิดมองดูจิตนั่นทัน จิตคิดปั๊บใส่ใจได้ฉับพลันทันที ใส่ใจในตัวคิดได้ฉับพลันทันที ก็คือต้องเฝ้ามอง จึงจะใส่ใจได้โดยฉับพลันทันที ถ้าไม่มีการเฝ้ามองเราใส่ใจไม่ทัน สติต้องกระทำให้มาก ใส่ใจการก้าวการเคลื่อนต้องกระทำให้มาก กระทำให้มากซึ่ง โยนิโสมนสิการ กระทำให้มากซึ่ง สติปัฏฐาน ทำให้ โยนิโสมนสิการ เกิดขึ้นแก่ตัวเรา อยู่ตลอดเวลา ทำให้ สติปัฏฐานเกิดขึ้นแก่ตัวเราตลอดเวลา ใส่ใจ คือหัวใจนะ ของการกระทำความเพียร ของการ ภาวนา ภาวนา ที่จะกระทำให้ปัญญาเกิด เรียกว่าภาวนามยปัญญา ตัวภาวนามยปัญญาก็คือตัวใส่ใจแล้วใส่ใจอีกนี่นี่เอง เรียกว่าภาวนาระลึกถึงแล้วระลึกถึงเอก เรียกว่าภาวนา เรา ใส่ใจบ่อยๆใส่ใจตลอดเวลา ใส่ใจ ให้ทันนะ ใส่ใจ ในการก้าวเท้าแต่ละก้าวแต่ละก้าว ใส่ใจในการเคลื่อนกายถ่ายเทน้ำหนัก ทำคอให้ตรงไม่เดินก้มหน้านะ ไม่จับมือแน่นไม่ทำแขนแข็งกอดอกสบายสบาย ปล่อยมือก็ปล่อยแบบสบายสบาย ใส่ใจ ก่อนก้าว ใส่ใจที่ฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัว จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกต แล้วจึงก้าวเท้า ก้าวเท้าเสร็จสังเกตอีก สังเกตแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย ใส่ใจให้ชัดเจนสังเกตให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ให้ชัดเจน มันระลึกมันรู้สึกอยู่เนืองๆมันใส่ใจอยู่เนืองๆตามดูตามรู้อยู่ตลอดเวลา ใส่ใจอยู่ตลอดเวลา สังเกตอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจไปเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆตามดูตามรู้การก้าวเท้าการเคลื่อนกายไปเรื่อยๆจิตคิดมองจิต เฝ้ามองดูว่าจิตจะคิดเมื่อไหร่ จิตคิดเราเห็นจิตนั่นทันที สังเกตทันทีใส่ใจทันทีมันระลึกมันรู้สึกทันที